มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนที่สุดเชียงใหม่น้ำป่าไหลทะลักท่วมไม่ทันตั้งตัวสามหมู่บ้าน รีบยกของขึ้นสู่ที่สูง เมื่อกลางดึกวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เพจ Facebook วิทยุจราจร จราจรเพื่อชุมชนเชียงใหม่ได้โพสต์ข้อความ ด่วนที่สุดน้ำท่วมอำเภอเชียงดาว ใครอยู่ในพื้นที่รีบขนของขึ้นสู่ที่สูง สถานการณ์น่าเป็นห่วง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เจอเหตุน้ำป่าไหลหลากกระทันหันในพื้นที่ตำบลเมืองนะ ส่งผลกระทบสามหมู่บ้านก็คือ หมู่ที่สามบ้านนาหวาย หมู่ที่สี่บ้านโละป่าหาน หมู่ที่เจ็ดบ้านห้วยไส้ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ร่วมกับผู้นำชุมชนเร่งประกาศเตือนภัยชาวบ้านให้อพยพของมีค่า และสัตว์เลี้ยงขึ้นสู่ที่สูง พร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอดทั้งคืนนะคะ ทางด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และจังหวัดเชียงใหม่ติดตามสถานการณ์ปริมาณฝนในพื้นที่พบว่าพื้นที่อำเภอเชียงดาวมีฝนตกหนักและยังคงตกต่อเนื่องค่ะ ทำให้ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม ช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำของตำบลเมืองนะ ตำบลทุ่งข้าวพวง ให้ยกของขึ้นสู่ที่สูง ดูแลกลุ่มเปราะบาง แล้วก็ติดตามสถานการณ์ ข่าวสารจากทางราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิด โดยปภ.ร่วมกันบริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ เอ เอ เอส ทู และ เอ็น ที ส่งข้อความแจ้งเตือน แจ้งเตือนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่ม ในพื้นที่เสี่ยงภัย ตำบลเมืองนะนะคะ ตำบลทุ่งข้าวพวง และก็อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ